อยากแก้เช็ดเก้าศูนย์สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้เจ้ายักษ์ก็เริ่มตัดหญ้าแล้วนะคะ หลังจากที่เราลุน อันนี้ตัดหญ้านี่ก็จะ วิ่งห้าเที่ยวนะคะ ไปกลับ แล้วก็เพื่อนขับที่ใช้โลโลสองโลสามช้านิดนึง เพราะมันมีต้นต้นบางบางแค บางแคขนกับบางแคธรรมดา จริงๆหรืออาจจะเรียกอีกแบบหนึ่งก็ได้ คือต้นเยื่อขาว อ่ะ แล้วแต่ภาษาถิ่นนะ แต่ภาษาใต้บ้านเราก็เรียกบางแค หรือบางแหลบางแหลแถวแถวพังงาเรียกบางแหลบางแหล มันมีบางแคธรรมดากับบางแคขน ตรงเนี้ย แต่ตากล้องอะดิอะเรียกต้นอะไรต้นเห็บหมา เวลามันออกลูกมาไม่กลมๆเหมือนเห็บหมาเลย นิสัยไม่ดี จริงๆมันต้นบางแคหรือต้นเยื่อขาวนั่นนะคะ ก็คือตัดว่ายากไหมมันไม่ยากนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เป็นตอไง เราต้องตัดให้ขาดวิ่งช้านิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดเราวิ่งเร็วๆอ่ะมันจะตัดพวกข้างบนมันขาดข้างล่างที่เป็นตอมันจะนี่อยู่ เดี๋ยวคนตัดยางเดินทิ่มตาย ต้องวิ่งช้านิดนึงให้ให้มันถึงตอมันถึงดินไปเลย อ่านะคะ มันจะได้ละเอียดเนียนไปเลย ถ้าวิ่งเร็วๆปุ๊บมันขาดจริงแหละ แต่บางทีตอมันยังแบบมันวิ่งพ้นไปเลยเร็วๆไงคะ มันก็ปุ๊บมันขาดแต่ว่าตอมันยังคาราคาซังอยู่ นั่นอยู่ ตอมันก็จะอยู่ฝ่าพื้นอะไรเงี้ย อ่าเผื่อคนตัดยางเดินทิ่มขา ทิ่มเท้าอุ้ลง ก็เลยต้องช้านิดนึงใช้โลนะคะ โลสองโลสามไป อันนี้ก็เนี่ยค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะในการใส่เกียร์ลง อันนี้เกียร์เขาก็พี่ขับเขาพิจารณากันเอาเอง คนไหนก็แล้วแต่แหละว่าเขาจะใช้แบบไหนกันนะคะ ใช้เกียร์แบบไหนกัน นี่อันนี้ อันนี้วิ่งห้าเที่ยว โอเค ซอยด้วยนะคะ ของส่วนนี้คือเราต้องซอยทุกแปลง ที่ซอยได้นะ ที่บอกว่าที่ซอยได้เพราะว่ามันจะมีบางแปลงที่แบบเป็นควนมากๆ แข็งมากๆ อันนั้นซอยไม่ได้ก็ ยกไป แต่ที่ซอยได้พวกแบบเนี้ย ถึงจะบางนิดนึงก็ต้องซอย ให้เขาด้วย นี่นะคะ อย่างที่ตากล้องว่าอย่างบอกอันนี้ต้นของบ้านเรา อันนี้บางแคธรรมดา อันนี้บางแคขน แต่ที่พังงาเรียกบางแหล แล้วก็จริงๆมันคืออาจจะภาษาทางการเรียกอะไรอะเยื่อขาว เอ่อนะคะต้นเยื่อขาว จริงๆตากล้องเพิ่งรู้ <laughs> สารภาพจริงๆเพิ่งรู้ว่าชื่อต้นอะไร เพราะว่าปกติอะเวลาเจอพวกเนี้ย จะเรียกต้นนี้ต้นเห็บหมา เพื่อนๆเขาจะรู้กันเฮ้ยไอ้นี่มันเรียกต้นเห็บหมารู้แล้วไอ้ต้นนี้ ต้นเห็บหมาเยอะแยะเลยเพราะว่าเวลาลูกๆมันออกมามันจะออกดำๆใช่ไหมคะ นั่นแหละ เพิ่งรู้ บอกแล้วค่ะว่าเป็นคนที่แบบไม่รู้จักต้นไม้ต้นอะไรมากมายเลย มันก่อนโดนป้า หลอกให้ชิมไอ้นี่ค่ะ อะไรอะ เอ่อ ที่ใบมันขมๆ เอ๊ะเดี๋ยวนึกออก <laughs> นึกไม่ออก แกบอกว่าลองชิมดูสิเขาเป็นยาด้วย ยังเชื่อเขาโอ๊ย เป็นคนเชื่อคนง่ายป้าเขาก็แก่แล้วบอกเออลองชิมดูสิไม่ขมเป็นยาเออ เคี้ยวไปใบหนึ่งยี่ <laughs> พูดมากอีกแล้วคนนี้ เนี่ยค่ะนี่เที่ยวที่ห้าแล้วนะคะ จริงๆกับการเดิน ตามรถตัดหญ้านี่ไม่ควรนะคะ เป็นอะไรที่ไม่ไม่ไม่ควรอย่างยิ่งอันตรายมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะลากไปเรื่อยๆหลังจากเราเราเราลุนไปฝั่งนู้นเรียบร้อยเราก็จะลากไปเรื่อยๆก็จะสบายแล้ว ทีนี้ วิ่งสบายๆเลยขึ้นค่ะ การซอยของเราก็จะวิ่งครั้งเดียวนะคะวิ่งยาวๆครั้งเดียวไปเลยอันนี้โสดยาวเลยวิ่งสบาย ถ้าคนขับจะเหนื่อยก็ตรงสดสั้นๆนั่นแหละถ้าเหนื่อยนะเพราะเวลากลับหัวกลับหางมันเร็วไง <laughs> หมุนหา แต่อันนี้ยาวๆวิ่งสบายสบายสบายมากงานนี้โอเคค่ะตากล้องพูดมากอีกแล้วแล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะยักษ์ใหญ่ T-S เก้าสิบ ขอบคุณพี่เพื่อนที่กดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ